ครับท่านผู้ชมครับและนั่นก็คือทั้งหมดที่เป็น มรสุมชีวิตนะต้องบอกว่าเป็นมรสุมชีวิตครั้งที่สาหัสน่าจะสาหัสที่สุดของ
ค่ะ ช้าที่สุดเนาะ
คุณเสกไม่ต้องเจอคุณเสกเราเจอใครก็คงจะเป็นเรื่องที่สาหัสสากรรจ์พอสมควรนะฮะชีวิตต้องบอกว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ เปลี่ยนไปเลยนะพลิก
พั งเลยแหละเพราะยาเสพติดตัวเดียว
ผันเปลี่ยนเลยใช่
วันนี้เราจะขอย้อนวันวานไม่หวานนิดนึงนะฮะคุณเสกนะครับในช่วงที่
ค่ะ
เรื่องของการเสพยาเสพติดนะฮะตอนนั้น
ค่ะ
ถามนิดนึงเสพยามานานขนาดไหน
นานมากครับก็
เดือนปี
ปี
กี่ปี
<coughs> 10 ปีอะไรอย่างเงี้ย
หลายปีโอ้ย 10 ปีเลยเหรอ
เป็นสิบเลยนะ
<laughs> ใช่
พี่
เป็นสิบเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับร่วม10 ปีดีกว่า
มันเริ่มต้นยังไงผมอยากรู้
ก็เริ่มต้นจากเรามีความรู้สึกว่าเราก็เป็นคนแบบสุดๆอยู่แล้วนะทำอะไรก็สุดเอ๊ะ
อืม ฮะ
ทำอะไรเต็มที่ที่สุดทุกอย่าง
มันก็ไม่กลัวไม่กลัวอะไร
ฮะฮะ
ทุกอย่างไม่กลัวแล้วไม่คิดว่ามันจะติดด้วยนะเมื่อก่อนนี่นะครับ
เราคิดว่ามันเราเอาอยู่อย่างเงี้ย
คือว่าเราเอาอยู่คือว่าเราเอาอยู่
อ๋อ ฮะ
พอเสพไปเรื่อยๆมันก็รู้สึกไปหลงไหลกับมันแล้วก็จนติดในที่สุดแล้วเรา
อืม
อืม
ก็ถอนตัวไม่ขึ้น
อืมอืม
เป็น10 ปีค่ะ
จนเป็น10 ปีก็จนทุกอย่างก็พั
อืม
แล้วตอนนั้นที่ช่วงระยะเวลาที่พี่เสพตอนนั้นภรรยาครอบครัวรู้เรื่องไหมคะ
งลงไป เขาไม่รู้เขามารู้ตอนท้ายๆเขามารู้ตอนที่ แบบเขารู้แล้วว่าอาการไม่ปกติ
เอ๊ะเป็นอะไรเหมือนแปลกๆแล้ว
เคยเสพในบ้านไหม
ก็เริ่มเสพในบ้านไงเขาถึงรู้
อ๋อ
ปกติเนี่ยเขาไม่เสพ
คุณติดหนักขนาดนี้ติด
หนักที่สุดนะพี่
ที่สุดเลย
<laughs> หนักที่สุดจน
ประสาทหลอนเขาบอกประสาทหลอน
คือประสาทหลอนภาพลวงตาอะไรเกิดขึ้นผมหมดหูแว่วอะไรเงี้ยแล้ว
เออบอกหลอนเลยอะพี่
อืม
ก็ตอนไปรักษาเนี่ยเขาก็บอกว่าผมเนี่ยเป็นคนไข้ที่หนักที่สุด
ฮะ
ตั้งแต่สถาบันธัญรักษ์เคยมีมาเลยนะ
อ๋อเหรอ
ขนาดนั้นเลย
จริงๆต้องถามคุณหมอดูเกือบตายอ่ะพูดง่ายๆมันรู้สึกว่าตัวเองใกล้จะตายแล้ว
ขนาดนั้นเลย อืม ฮะ
ค่ะ
นะก็เพราะตอนนั้นมันโอเวอร์โดสแล้วไงมันเริ่มจะแบบ
แล้วมัน
ผมเริ่มรู้สึกว่าผมล่องลอยแล้วมีคนมาตามผมแล้ว
วาย
ว่านี่สาบานได้นะคือทุกอย่างผมพูดเรื่องจริงหมดนะผมไม่มีเมค
ไปกันเถอะ อะไรอย่างเงี้ยนะ อืม
เขาก็มีคนมาแล้วก็มาเรียกผมบอกบนนี้สวยงามมากเลย
อืม
ขึ้นมาอยู่ด้วยกันเถอะ
อืม
โดดลงไปเลยหรือทำอะไร
ผมได้ยินเพลงนี้ผมจะเล่าให้ฟังของ Pink Floyd มันชื่อ Wish You Were Here
อื
อ๋อ
ม
You think you อะไรเงี้ย Wish You Were Here คืออยากให้คุณมาอยู่ด้วยกันบนนี้อะไรเงี้ยผมก็มีความรู้สึกตอนนั้นผมกำลังใกล้ไปแล้วแล้วผมก็ระงับสติตัวเองแล้วบอกว่าเฮ้ยผมยังไปไม่ได้เพราะผมยังมีลูกเมียผมอยู่
เอาให้ไปอยู่ที่นี่แหละ
อืม
แล้วผมก็
อืม
รู้ตัว
อืม
ก็สามารถที่จะเลิกได้
อืม อืมเขาบอกว่าเสพยาเนี่ยเวลามันจะเลิกนี่มัน
อืมถึงขั้นนั้นเลยนะ ถ้าถึงขั้นที่ติดมากๆอย่างเงี้ยนะคะ
หลายคนเลิกเป็นปีๆนะแต่ของคุณเสกใช้เวลานานไหมในการเลิก
ค่ะ
คือผมไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเดือนครึ่งแต่เดือนครึ่งมันเขาก็
ฮะ
มีข้อสงสัยเฮ้ย
เออ
จริง ๆ มันขนาดโอ้โหมันใกล้ตายผมไม่รู้สึกตัวใน2
เออ
อาทิตย์นะรู้ป่ะ
ฮะ
คือผมจำความไม่ได้อะคือ
อ่า
ตอนแรกผมเข้าไปปุ๊บ3 วันเนี่ยผมหนีออกมาจากโรงพยาบาลเลย
อ๋อตามข่าวไงตามข่าว
อืม
ผมก็วิ่งออกมาเฉยเลยขี่จักรยานแล้วก็
เนาะ
<laughs> วิ่งออกมาขึ้นรถแท็กซี่กลับบ้านเฉยเลย
เออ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 
แล้วก็มารับตัวผมไปใหม่
แต่ตอนนั้นคือพี่ไม่รู้ตัวใช่ไหมคะ
ผมรู้ตัวแต่ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากอยู่ไง
รู้
อืม
ผมก็หนีออกมาแล้วก็มารับตัวผมไปใหม่
อืม
เสร็จแล้วผมไปอยู่อีกเดือนครึ่ง
ค่ะ
อืม
พอผมไปใหม่ตอนนี้เขาก็ฉีดยาให้ผมสลบไปเลย
อืม
แต่ผมไม่ฟื้นนะผมไม่
เฮ้ย
หืม
จริงว่ะ
จริงๆผม
เฮ้ยคุณหลับไปเลยเหรอ
หลับไปเลยแล้วผมไม่ฟื้น2
กี่วัน
อาทิตย์ที่ผมไม่รู้สึกตัว
อ๋อไอ้หลังจากที่พี่ฉีดยาไปเนี่ยน็อกปั้งไปเลย2 อาทิตย์
ใช่ ใช่แล้วเขาหมอก็บอกเขาจะเอาไฟฟ้าช็อตผมละ
เออ
แต่ว่าพอเขาเอาไฟฟ้าช็อตผมดันตื่น
จริงๆจริงๆอาจจะมีสติรู้ว่าเฮ้ยมันจะช็อตแล้วตื่นดีกว่าอย่างนี้ป่ะ
พอผมตื่นขึ้นมาตอนเนี้ย ก็ภายใน2 อาทิตย์ต่อมาผมก็พูดจารู้เรื่องหมดเลย
ฮะ
ซึ่งเขาเองก็แบบโอ้โหเฮ้ย
เออ เออ
เป็นอะไรเนี่ย
เออ
พิเศษนั้นเนี่ยอะไรเงี้ยนะผม
อาจจะเป็นไปได้ว่า2 อาทิตย์นั่นน่ะที่คุณไม่รู้สึกตัวเลยแปลว่าคือคุณไม่ได้เสพอีกเลย2
recover เนาะ
อาทิตย์ไง
เอาไม่ใช่เสพเลย
เออถูกไหมล่ะเพราะคุณ
ร่างกายมันก็เอาออกไปเลยละมั้ง
ใช่ครับคือเขาจะถ่ายเลือดผมตลอดเลือดผมเนี่ยเขาก็ดูดออกไปแล้วเขาก็เอาเลือดใหม่เข้ามาเพราะเลือดผมมันมียาเสพติดเยอะมาก
แต่ เออ
ผมไม่ได้ใช้ยาเสพติดอันเดียว
คือ มันหลายอย่างผสมกันหมอไม่รู้จะรักษาด้วยอันไหน หมอบอกว่าเอาเลือดออกไปเอาเลือดใหม่เข้ามาเลยดีกว่า
ถ่ายเลือดเลยละกัน พี่คะแล้วในช่วง2 อาทิตย์ที่พี่สลบนั่นคือพี่ก็ถ่ายเลือดไปด้วยโดยที่พี่ก็สลบไปด้วย
พี่ไม่รู้เพราะว่าเขาเนี่ยจัดการได้พี่หมดเลย
อืม อืม
อ๋อ
เขาเห็นของพี่หมดเลยทุกอย่าง
ว้าย แม่
ไอ้ตรงนั้นไม่ต้องอายแล้วแหละผมคิดว่านะใช่ไหมล่ะ
พอ2 อาทิตย์ผมฟื้นขึ้นมาแล้วเดือนครึ่งเนี่ยผมก็หายเป็นปกติ
อืม
หายเป็นปกติเขาก็เลยให้ออกจากโรงพยาบาลได้
อืม
ฮะ
ก็เลยสิริรวมอยู่ในนั้น45 วัน
โอ้
45 วันถือว่าเร็วมากนะ
เร็วมาก
เร็วมากๆนะ
ค่ะ
นะฮะเขาก็มาเทสผมทุกอย่างนะ
อืม
บวกลบคูณหารพูดจารู้เรื่องเส้นตรงอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ อืม
พอผมออกมาเสร็จแล้วผมต้องไปทำแมทริกโปรแกรมอีกประมาณ 3 เดือน
แปลว่าอะไรคะคืออะไรคะ
อืม
ก็คือต้องไปพบหมอทุก 1 อาทิตย์ตอนแรกทุก1 อาทิตย์ก่อนนะประมาณเดือนแล้วก็2
อืม
อาทิตย์อะไรเงี้ยไปพูดคุย
ห่างออกไปเรื่อยๆ
เขาก็จะถามเราว่าเราเป็นไงบ้างอาการเป็นไงบ้างตอนนี้อะไร
อืม อืมอืม
ผมก็หนักมากเพราะผมเป็นโรคซึมเศร้าด้วยไง
อื
อ๋อ
ม
คนใช้ยาเสพติดเนี่ยมันจะยาเสพติดมันจะทำให้สารเนี่ย
เป็น เหมือนเป็นไบโพล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่รู้จักกับไบโพล่า
คืออะไรไบโพล่า
คือเป็นโรคซึมเศร้า
อ๋อชนิดหนึ่ง
ซึมเศร้าเป็นโรคจริงๆแต่ว่า
อืม
ผมมันเป็นไบโพล่าไบโพล่าคือสุดขั้วไงเวลาเศร้าเราก็เศร้า
เศร้าก็จะเศร้ามาก
เวลาสนุกมัน
อื
สนุกก็จะ
ก็สนุกไป
ม
สุด
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องให้ยาให้เรามาอยู่ตรงกลาง
อืม
ๆอืม
ผมเองก็ตอนนี้ผมก็ออกมาก็ต้องไปรักษาแบบเนี้ยแล้วก็ไป
อืม
ค่ะ
พบจิตแพทย์ทุก 2 อาทิตย์
ฮะ ฮะ
อืม
ผมคิดว่าคราวนี้ผมจะไม่หายนะ
ไบ
อืม
เพราะ
โพล่าหมายถึงไบโพล่าใช่ไหม
ใช่เพราะมันหนักมาก แต่พอใช้เวลานานๆเข้าเรามีจิตเราคิดในทางที่ดีแล้วก็เลิกยาเสพติดไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันหายจริงๆ
ฮะ ฮะ
แล้วตอนอยู่โรงพยาบาลเคยคิดไหมคะว่า
อืม
กลับมาร้องเพลงได้ไหมแฟนๆจะยอมรับได้ไหมมี
เราจะ
คือไอการมันเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยผมเล่นได้นะครับเล่นได้แต่ก็ไม่สนุก พอตอนแรกๆเนี่ยคือออกมาเราก็ต้องมีอะไรทำเพราะถ้าผมอยู่กับบ้านเนี่ยผมตายแน่ๆฟุ้งซ่านมาก
ยิ่งไปฟุ้งซ่านเนี่ย เออ
ผมก็เลยรับคอนเสิร์ตเลยก็เลยเล่นคอนเสิร์ตทั้งๆที่ตัวเองป่วยอยู่นะแต่ก็ต้องออกไปเล่นคอนเสิร์ตช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมโอ้โหชีวิตมัน ทรมานอะ
เฮ้ยแต่เราดูที่คุณไปคอนเสิร์ตไปอะไรอย่างนี้ก็ดูยังปกตินะดูปกติ
ก็ปกติ
ปีหนึ่งอะที่ผมต้องทนทำแบบนั้นอะ
คือเป็นการ present เพิ่มเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอโอ้ซึ่งธรรมดาเนี่ยออกจากจิตวิญญาณเราเลยทั่วไปแต่วันนี้เราต้องขับมันออกมา
หนักเนอะใช่ฮะ ใช่ใช่ครับ คนก็เริ่มสงสัยว่าทำไมเราเล่นไม่เหมือนเดิม
อืม
อืม
คนก็แบบ
ค่ะ
<coughs> ก็คนก็สนุกแต่เขาสงสัยว่าเราเล่นไม่เหมือนเดิม
อืม
ไม่มันเหมือนเดิมไม่
นะครับ ไม่มันเหมือนเดิม
สะใจเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ครับ แต่พอปีหนึ่งผ่านไปมันเริ่มดีขึ้น
ค่ะ
ปีครึ่งหายเลย
เล่นได้ทุกอย่างโดยไม่ต้องมีพึ่งอะไรทั้งสิ้นเป็นออกมาจากข้างในจริงๆเหมือน
ใช่ครับ ใช่
ตอนแรกคิดจะลาวงการไหม
ตอนแรก
แน่นอน
คิดจะลาวงการเลยนะ
ตอนแรกผมก็การเนี่ยภรรยาผมเนี่ยเขาก็บอกว่าเราหนีไปอยู่ต่างประเทศกันดีกว่า
ฮะ
อืม
ก็ชวนผมไปอยู่อเมริกาอะไรเงี้
อืม
ค่ะ
ยผมบอก ผมไม่หนีไปไหนอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าชีวิตผมไม่หนีอะไรอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
ผมก็ บอกไม่ไปไปไม่ได้เราต้องอยู่เนี่ยเพราะเราไปอีกถ้าเรามีปัญหาอีกเราก็ต้องหนีไปอีกเลย
อืมใช่
อืม
ผมก็อยู่สู้จน มันหาย
อืม
อืม
โหช่วงนั้นเป็นช่วงที่โหเลี้ยวหดต่อมากที่พวกเราจะพ่ายแพ้
นี่
อืม
แต่สุดท้ายแล้วก็
หัวเรียกว่าตอนที่เราจับไพ่แพ้หรือไม่ใช่ไหม
นี่แหละ ค่ะ
ช่วงอย่างนี้เลยนะ
ใช่แล้วตัวผมเองก็คิดว่าผมจะไม่คิดผมแต่งเพลงไม่ได้แล้ว
คิดว่าอะไรนะ
คิดว่าแต่งเพลงไม่ได้แล้วเพราะว่าเนื่องจาก มันไม่มีอารมณ์ที่จะเขียนเพลงแล้วก็เรารู้สึกว่าเราเขียนไม่เป็นแล้วเพลง
อืม
อืม
ปีกว่า
อืมอืม
อืม
ที่ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ จนปีครึ่งผ่านไปเนี่ยผมหายสนิทเลย
เออ
อืม
พอหายเสร็จแล้วผมก็กลับมาแต่งเพลง เริ่มเขียนเพลง
บันเจิดไหมตอนนี้
2 วันเสร็จอัลบั้มชุดนี้
เนี่ยเห็นไหม
โอ้
คือ
กลับมาเหมือนเดิม
พอมานี่มัน
ใช่
เหมือนเขื่อนน่ะคุณนึกออกไหมมันเอาเหมือนมันมาอั้นอยู่นะพอเขื่อนแตกนี่มันโอ้โห
ค่ะ
นะ มา
พี่พูดจะเห็นภาพ
ควักออกมาเลยนะเขาบอกอย่างนี้ฮะเหรียญย่อมมีสองด้านเสมอ
ค่ะ
คือช่วงเวลาที่ตอนนั้นอาจจะเป็นมีความทุกข์มีอะไรอย่างนี้นะแต่ว่า จริงๆแล้วช่วงหมายถึงว่าช่วงที่แบบว่าบำบัดอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะบำบัด
คุณเสกก็ได้เห็นมิตรภาพของเพื่อน อันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะคุยกันตรงนี้
อืม ค่ะ
ครับ
เวลานั้นมีใครอยู่เคียงข้างคุณบ้าง
ตอนนั้นเนี่ยคือผมมีเพื่อนหลายคนนะครับแต่เริ่มเป็นในวงการเนี่ยก็จะมี2คนที่ผม
ฮะ
ค่ะ
ต้องขอบคุณเขามากนั่น
นั่น
ครับ
คือ
ก็คือ
ศักดิ์สิทธิ์แท่งทองคนหนึ่งเห็นไหมคน
น่ะนึกแล้ว
อืม
นี้ไม่ทิ้งผมเลย
ฮะ
ใช่
ไปอยู่โรงพยาบาลก็ไปเยี่ยมผมเลย
อืม
เขาเป็นคนตลกมากเขา
อืม
พี่แท่งอ่ะ
คนมีเป็น10นะ
อ่า
ศักดิ์สิทธิ์แท่งทองซื้อห่อข้าวมา2ห่อ ถือมาแล้วก็นั่งกินเงี้ยมากินกันกิน
แต่ว่าอยากของตัวเอง
ซื้อมา2 ห่อเนี่ยนะ
อ่า
แต่ตอนนั้นสนุกมากเขาก็เป็นห่วงผมศักดิ์สิทธิ์แท่งทองคนหนึ่งและคนหนึ่งคือพี่ติ๊กชิโร่
เออ
อืม
ติ๊กชิโร่ เอาไป
พี่แท่งกับพี่ติ๊ก
โอเคศักดิ์สิทธิ์แต่ผมรู้สึกว่าคุณสนิทสนมกันเป็นเพื่อนกัน
กับพี่ติ๊กก็สนิทกัน
กับพี่ติ๊กชิโร่เหมือนกันเหรออ๋อผมเพิ่งรู้พี่ติ๊กไปเยี่ยมบ่อยไหม
ใช่ครับแล้วก็ พี่ติ๊กไม่ได้ไปแต่ส่งภรรยาไปเยี่ยม
อ๋อ
ส่ง อ้อไปเยี่ยมอ้อนี่ก็เป็นเพื่อนกับการ
อืมอ๋อเขา
นะเขาก็ไป
อืม
เป็นเพื่อนกันเขาไปเยี่ยม
เยี่ยมนะฮะที่โรงพยาบาลเสร็จแล้วพอออกมาเนี่ยเขาก็มา ต้อนรับผมเป็นคนแรกเลยพี่
ติ๊กชิโร่นี่ไปต้อนรับเลย
ต้อนรับที่บ้านเลย
อ๋อไปรอรับ
พี่ติ๊กแล้วก็ไปกับพี่แบงค์เป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ
เออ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 
พี่แท่งก็มาเล่าให้ฟังเรื่องพี่เสกเหมือนกันค่ะช่วงนั้นเป็นห่วงเป็นห่วง
พี่แท่งเขาเป็นห่วงเป็นห่วงพี่มากเป็นห่วงพี่มาก
ค่ะ เขาน่ารัก
อย่างติ๊กชิโร่นี่แฟนคุณเป็นเพื่อนกัน
เพื่อน ใช่ครับ
แท่งล่ะ
พี่แท่งไปรู้จักสนิทได้ไงคะ
พี่แท่งนี่เขาสนิทกับผมอยู่แล้วพี่แท่งนี่เขาเป็นคนพาผมเข้าวงการ
กลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวาน